ขอซาวเสียงหน่อยนะจ๊ะอ่ะน้องๆมา ไม่ได้ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า มา ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินอะไรเลย เอาอย่างนี้วันนี้หนูพาคุณครูลูกเสือมาด้วย วันนี้พาครูลูกเสือมา ขอเสียงตบมืออ่ะทุกคนมาทียา คุณครู ผ้ามันเป็นอะไรอะคุณครูเข้าป่าไปเจออะไรมาเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่า เอาไว้ผูกเงื่อน
อ๋อ ถูกอะไรนะ
เคยเรียนไหมผูกเงื่อนอ่ะ
อ๋อโอเค
เงื่อนงำ
เงื่อนงำมันมีเงื่อนงำนะ
มันมีเงื่อนงำ
แล้วคนเมื่อกี้อยู่ข้างล่างได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยินเสียงเบามาก
ไม่
เคยเรียนลูกเสือไหมคะ
ไม่เคยว้า
เขาไม่ใช่ลูกเสือเพราะว่าเขาเป็นอะไรไหมเขาเป็นเหยื่อค่ะ
เป็น อุ้ย อยากจะขย้ำมัน
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ขย้ำใครหรอกเพราะโดนขย้ำอย่างเดียว ใช่หรือเปล่า
เขาซ่อนเล็บหรือเปล่า
ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวขอดูมือหน่อยมีเล็บไหม
ขอดูมือหน่อยนะ
ขอดูมือหน่อย
แม่
ข้างหน้า อันนี้เป็นเสือใช่ไหมคะ
อ๋อ
เสือร้องไห้เหรอคะ
เป็นแมวคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ได้ เลี้ยงไม่ยากแต่ก็ดูแลได้เล็กๆตัว
เออ อยากไปวะนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้พาทุกคนแบบว่าลองเข้าค่ายลูกเสือสักนิดนึงบางคนอาจจะแบบว่าตอนเด็กๆไม่เคยเรียนอาจจะแบบเรียนยุวะอะไรเงี้ยไหนมีใครเรียนรอดอไหมคะ
สักนิดดีกว่า ไม่เคย
ถามเคยเรียนไหม ลูกเสือก็ไม่ยุวะก็ไม่รอดอก็ไม่
เราก็ไม่ เป็นไร
ไม่เรียนแล้ว
ไม่ร้องด้วยกับ ไม่ใช่
อ่ะไอ้นี้รอบนี้ขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะ
อ่ะ
เห็นนั่งกันนานอันนี้คือเป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วยืนไม่ไหวหรือยังไงเอ่ย
หนูเห็นนั่งนานๆหนูปวดขาแน่เลยเนี่ย
หรือว่าเขาแบบแก่แล้วยืนไม่ไหว
อย่าพูดไปอย่าพูดไปอย่าพูดไป
เอางี้ใครยังไม่แก่ยืนให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ลุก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  โอ้โหตรงนี้นั่งยาวเลยคือลุกไม่ไหวละ
มันเป็นอะไรนะ บังไม่เป็นไรมันไม่บัง
เดี๋ยวขอดูหน่อยตรงนี้ไม่มีคนที่ยังเด็กเลยเหรอคะวัยรุ่นไม่มีเลยเหรอคะแถวเนี้ยแถวนี้ไม่มีวัยรุ่นอุ้ยลุกอุ้ย อันนี้เด็กเลย
สาม
ขวบ อุ้ย โอ้ย
เอา ซ้ายหรือขวา
หนูพี่มานี่มา ฝั่งนี้อย่าทำให้ผิดหวังได้ไหมฝั่งนู้นนะเขาก็ตือรือร้นมาก
กระตือรือร้นมาก
จริงฝั่งนู้นเขากระตือรือร้นมาก
ฝั่งนั้นอย่ายอมนะคะฝั่งนั้นอย่ายอม
เดี๋ยวหนูไปหาถึงที่ไม่ต้องห่วง อ่ะ ฝั่งนี้อย่ายอมแพ้
ยอมไม่ได้นะ
คุณพี่พร้อมไหมข้างหลังพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะ
โอเค สู้นะ one two three
เตรียมตัวค่ะ เฮ้ยทำไมไก่ย่างฝั่งนู้นเอวดีจังอ่ะ เดี๋ยว พี่ ฝั่งนู้นไก่ตัวเมียเหรอคะ ฝั่งนี้เหมือนเราเป็นไก่ตัวผู้ยังไงก็ไม่รู้
สู้นะ
เขาอย่างนี้นะ ของเราอย่างนี้
เอามา
เธอผมสั้นกว่าเรานะ เธอแบบว่า ไม่เกรงใจผมสั้นเลยอ่ะ
ไม่ได้อยู่แล้วอย่างนี้เห็นไหม เขาทัดหูแล้วนะ
โอ้ยคันหู ผมยาวลากพื้นยังหล่อได้อ่ะ
เออเอาดิ
มาขอดูหน่อย
อันหนึ่งสองสามไปไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะลงไปเที่ยวมันจะลงไปเที่ยวเสียบถูกซ้ายเสียบถูกขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะลงไปเสียบมันจะลงไปเสียบเสียบถูกซ้ายเสียบถูกขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไปเที่ยวดูเพลินอะไรไม่เคยเมียงู ไปเที่ยวดูเพลินอะไรไม่เคยเมียงู ไปกันต่อ ไปเที่ยวดูเพลินอะไรไม่เคยเมียงู
พี่พดคะพี่พด
หา
ดูแล้วรุ่นนี้ไม่ทันเพลงประมาณนี้ค่ะ
จริงพี่ก็ว่าไม่ทัน
ใช่หนูว่าเขาน่าจะไม่ค่อยทันเพลงนี้เราลองเปลี่ยนแนวไหมพี่
อุ้ย คิวเอาควรเลยเหรอคะ
อุ้ย มีแต่พร้อมเพย์เอาไหมคะ
อ๋อเขาบอกอย่าไปจากโต๊ะนี้พี่เก็บก่อนเลย
โอ้ย
โอเค
นั่นไง
เดี๋ยวต้องเต้นหน้าโต๊ะนี้สักเพลงแล้วแหละ
ได้มากี่ใบคะ
อุ้ย3-4 ใบแล้วตอนเนี้ย
1 2 3 4 5ขาดใบหนึ่งพี่
ขาดอยู่ใบนึงทำไงอะมันได้ไม่ครบนี่แดนเซอร์4 คุณครูลูกเสืออีกหนึ่ง
เดี๋ยว แดนเซอร์4คุณครูลูกเสือ1แล้วก็ พี่คะ
วงดนตรี
ลูกแมวข้างหลังอีกหลายตัวเลยค่ะ
เรามาหลายปากท้องซะด้วยสิ
ถูกพี่ว่าเมื่อกี้วัยรุ่นด้านหน้าไม่ทันเพลงเราค่ะ
อุ๊ย
เราลองเปลี่ยนแนวดูไหม
ได้มา
เอาแบบว่า ชูมือขึ้นแล้วหมุน
เฮ้ย
แปลกมากเมื่อกี้พาเต้นไก่ย่างนั่งเงียบเลยพอชูมือขึ้นแล้วคือ อ่ะ ลองได้ช่วยกันอ่ะชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชู มือขึ้นบอกไป กางแขนขึ้นและลงชูมือต้องหมุนไปหรอก อ่ะฮะ
จ๋าอ๋อตรงนู้นเรียก
เขาบอกว่าพับแขนก่อน ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวเขาไปฝั่งนู้นขอไป entertain ให้ทั่วก่อนทางนู้นเขาโบกใหญ่แล้วไง
บ้านนู้นร้องยังไงคะ
อู้
คุณครู khaopoad ค่ะเขาบอกว่าเราลืมพับแขนค่ะ
เราลืมพับแขน
อุ๊ยเอาใหม่ได้ไหม
ได้มา
ขออีกทีอ่ะ ชูมือขึ้นแล้ว ชูมือขึ้น กางแขนขึ้นและลง
เฮ้ยคนไทยมีจริงๆด้วย
เอานี้ขอรอบสุดท้ายเจอครูตัวจริงแล้ว
คุณครูช่วยหน่อย
อ่ะช่วยนำเพื่อนหน่อยได้ไหมคะชูมือขึ้นแล้ว
ไปไหนแล้ว กางแขนขึ้นและลง แขนมือแต่ไหล่พับแขนมือแต่ไหล่พับแขนมือแต่ไหล่ โอ้ยากเกินแล้ว ยากเกินเลยอ่ะ
เมื่อไหร่จะจบ
ไม่จบหรอกอย่างเงี้ย
ไม่จบเลย
ไม่จบ เอายังไงอ่ะเราเปลี่ยนเพลงไหมล่ะ
อีกเพลงเหรอ
ไม่เอาจริงป่ะเพลงที่กะอายุได้จริงคือเพลงนี้
เพลงอะไร
โอ้ ชาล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 า จบ รู้เรื่อง เมื่อกี้นั่งเธอยกมือตบมือรู้เลย รู้เลย
ข้างหน้าไม่ยอมหยุดร้องเลยอ่ะพี่ทำไงดี
เขายังบอกว่า
โอ้โห ฮะ
ขึ้นอะดี
หมายถึงเรา
ไม่
ไม่ใช่หนู ละคร เคยดูไหมคือแบบว่า นางเอกแบบหนีไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย ส่วนพระเอกตามไปตัวร้ายรออยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมค่ะ เอางี้นะ อันนี้สคริปต์ที่ khaopoad แต่
ลอง
รักกันอย่างเดียวไม่ร้องนะเพลงอ่ะ
ตรงนี้พี่มีความสุข
อันนี้ก็ทำงานเหมือนกัน คือแบบว่า ขอ
ไม่แน็กต้องตั้งใจทำงานหนูจะเก็บตังค่าโทรศัพท์อย่างเดียวมันไม่ได้
หนูจะเก็บค่าตั๋วเครื่องบิน ใจร้ายอ่ะ
ไม่เป็นไรนะน้องพี่ คุณครู ชูแล้วไปเร็ว เอาทางนี้อย่ายอมแพ้สิคะ
ขอบคุณค่ะ ตรงนู้นเขาได้สีเทาอ่ะพี่ อันนั้น
ไม่เอาซับ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวดูมาเอาใหม่ อุ้ยสีเทาอ่ะ อ๋อ
แน็ก ฟ้าส่งซิกแล้วร้องเพลงเถอะร้องเพลงเถอะ
แป๊บนึงนะพี่แบบช่วงนี้ร้อนเงินค่ะ
เอา
ขอบคุณนะคะ
แน็กลองรับเงินไปก่อนเดี๋ยวพี่ลองให้
อ่ะ
มันมีพูดมา
เขาบอกอีกรอบถึงจะให้ทิป
อุ๊ยหนูเดินไปรับด้วยได้ไหมติ๊บตรงนั้นอะ
มันมีใบเดียวฉีกแบ่งครึ่งไหมคะ
งั้นขอแรงกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย มา
เอายังพี่เอายัง
เอาอีกมาหนึ่งสองสามไปมันมี พูดมา
รู้สึกผิดเลยทีนี้
โอเคขอเพลงสามพี่ทีมงานบอกหยุดหยุดเล่น
พอแล้วลูกพอแล้ว
พอแล้ว
ไม่เมื่อกี้ก็จะแซวว่าจะถูไปถึงกี่โมงจ้า
ไม่ไงเราก็อยากจะทำเหมือนป๊าป๊า ป๊าป๊าขายเบียร์ได้เงินไง ป๊าป๊าขายนานป๊าป๊าก็ได้เงินเยอะ เราเล่นอย่างนี้นานๆเราก็ได้เงินเยอะเหมือนกัน
เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าป๊าป๊าขายของยังไม่เสร็จแน็กบอกนักร้องเมาแล้วค่ะ
คือยืนอยู่หลังเวทีคิดในใจป๊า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 ไม่อยู่ขายตรงนี้ไม่ได้ร้องเพลงแล้วนะ
พี่บอก
ป้าบอกว่าเอาอีกเอาอีกได้เลย
เอาอีกอ๋อป๊าป๊า
แต่ว่าเอาเงินที่ได้มาจ่ายค่าหอด้วยนะ ค่าเสียเวลา
เอาอีกเพลงหนึ่ง
เอาเมลอนก็ได้เมลอนใครให้พักให้ร้อง
ร้องได้เหรอคะ ร้องได้จริงเหรอคะ
เลมอนเลมอน
เลลอน อันนี้รับสายมาจากพี่แวนนะคะพี่แวนบอกรีบกลับมาเลย
พี่แวนเรียกสายอยู่ ถอยก่อน
พอแล้วค่ะโทรศัพท์เราพอแล้ว
โอเค ยังไม่ดูเลยค่ะยังรับได้อีก เอามาเพลงสามเพลงสามเดี๋ยวมันไม่จบ
เขาบอกว่าเห็นไหมบอกตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วว่ากลับไม่ได้แล้วพี่ถ้าพี่จะขนาดเนี้ย
จริงตอนแรกตอนซ้อมบอกว่าเดี๋ยวกลับเข้าห้ามตั๋วอีกรอบเพราะกลับไง
ไม่ได้แล้ว
โอ้โหเลี้ยวไม่ทันยูเทิร์นไม่ทันไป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 เพลงที่สาม